Hello everyone, I am Teacher Fern. สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูเฟิร์นค่ะ วันนี้ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ part of body หรือส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง ว่าแต่ร่างกายของเรามีอะไรบ้างนั้น เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้คำศัพท์กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว Let's go!
My Body Vocabulary by Elf Learning. Here we go. Head, head, eyes, eyes, ears, ears, nose, nose, mouth, mouth, arms, arms, hand, hand, legs, legs, knees, knees, feet, feet. Very good job, everyone, and thank you very much.
ว้าว ส่วนต่างๆของร่างกายเรามีมากมายเลยค่ะ ว่าแต่เด็กๆจะจำคำศัพท์กันได้หรือเปล่าเอ่ย เพื่อเป็นการเช็คว่าเด็กๆจำคำศัพท์ได้ ให้เด็กๆทำใบงานที่ 3 โดยเติมคำศัพท์ให้ตรงกับภาพ ง่ายใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นครูเฟิร์นขอตัวลาไปก่อน เด็กๆอย่าลืมทำใบงานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ See you again.